กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องโอมเพียงนะครับวันนี้มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องโอมเพียงนั้นก็จะได้นำเรื่องราวอีกหลายๆเรื่องราวนะครับมาบอกมาเล่าให้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามได้รับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้นั้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไม้ครูนะครับของหลวงปู่ภูแห่งวัดอินทร์นะครับวันนี้จะได้นำมาเล่าให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะครับ ได้รับรู้นะครับสำหรับเรื่องเกี่ยวกับไม้ครูหลวงปู่ภูแห่งวัดอินทร์นะครับ อย่างที่เห็นในภาพนะครับเป็นภาพของหลวงปู่ภูนะครับ ชื่อของไม้ครูหลวงปู่ภูวัดอินทร์นั้น สำหรับวงการเครื่องรางของขลังแล้ว ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องราง ที่ผู้คนเสาะหาหวังจะได้ครอบครองเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แม้จะต้องจ่ายเงินในระดับหกหลักก็ยอมนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะได้สมหวังเสมอไปนะครับเพราะเครื่องรางชิ้นนี้ทำไว้น้อยมากนะครับและยังมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปอีกด้วยนะครับ เช่น ไม้เท้าหลวงปู่นะครับไม้พ่อครู ไม้ครู นิ้ว เพชรพระอิศวร ไม้เท้าเวสสุวรรณเป็นต้นนะครับก็ถือว่าหลายชื่อนะครับ มีทั้งคนเรียกว่าไม้เท้าหลวงปู่มีทั้งเรียกว่าไม้พ่อครู มีทั้งชื่อว่าไม้ครูเฉยๆนะครับแล้วก็มีทั้งชื่อที่เรียกกันว่านิ้วเพชรพระอิศวรนะครับแล้วก็ไม้เท้าเวสสุวรรณนะครับก็ถือว่ามีหลายๆชื่อที่เรียกขานกันนะครับ สาเหตุที่ท่านทำน้อย ก็เพราะขั้นตอนในการทำนั้นยุ่งยากมากนะครับอีกทั้งยังมีหลายขั้นตอน จากคำเล่าขานของลูกศิษย์ก้นกุฏิของท่านได้เล่าถึงขั้นตอนดังกล่าวไว้ดังนี้นะครับว่าวิธีการทำนั้นยากขนาดไหนนะครับแล้วก็ต้องหาอะไรมาบ้างนะครับถึงจะทำไม้ครูขึ้นมาได้นะครับ สำหรับหลวงปู่ท่านจะเรียกเอาไม้สีสุกนะครับมาทำเป็นไม้ครูนะครับก็คือไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่สีสุกนั่นนะครับ แต่ต้องเป็นไม้สีสุกที่ถูกฟ้าผ่าทั้งกอนะครับ ลำต้น ต้องทอดยาวไปทางทิศตะวันออกนะครับภายหลังที่กอไผ่ตาย ไปภายในเจ็ดวันนะครับ ต้องมีโขลงช้างมาพบแล้วข้ามไปทั้งโขงด้วยนะครับ นั่นจึงจะถือว่าเป็นไม้ไผ่สีสุกที่ใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ไม้ไผ่ธรรมดาทั่วไปนะครับที่ว่าจะไปตัดมาแล้วมาทำได้นะครับก็ถือว่ายากนะครับ ก็จะมี ฟ้าผ่าให้ตายทั้งกอนะครับแล้วก็ต้องมี ทอดยาวนะครับกอไม้ไผ่ต้องทอดยาวไปทางทิศตะวันออกด้วยนะครับหลังจากที่กอไผ่ตายไปแล้วภายในเจ็ดวันนะครับก็ต้องมีโขงช้างมาพบและข้ามไปทั้งโขงนะครับนั่นจึงจะถือว่าเป็นไม้ไผ่สีสุกที่ใช้ได้ถึงจะนำมาทำเป็นไม้ครูได้นะครับ จากนั้นจึงตัดเอาเฉพาะท่อนปลายสามป้องเท่านั้นนะครับ เมื่อได้ไม้ไผ่ที่ต้องการแล้วต้องนำไปผ่านพิธีกรรมอีกมากมายหลายขั้นตอนนะครับซึ่งขั้นตอนหนึ่งนั้นต้องนำไม้ไผ่ที่ได้ไปทิ่มศพที่ตายวันเสาร์แล้วเอาไปเผาวันอังคารนะครับให้ได้ถึงเจ็ดศพนะครับ ซึ่งในขณะที่ท่านสร้างนั้นหลวงปู่ท่านมาจำพรรษายังวัดสะเกตท่านเอาไม้ทิ่มศพได้ถึงสี่ศพแต่ก็ยังไม่ครบนะครับภายหลังได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดสามปื้มนะครับท่านได้มีโอกาสเอาไม้ทิ่มศพได้อีกสามศพจึงครบถ้วนเสร็จสมบูรณ์ในขั้นตอนนี้นะครับ นอกจากนั้นสิ่งสำคัญ อีกอย่างหนึ่งที่หลวงปู่ภู ให้ความสำคัญก่อนที่จะมอบไม้ครูให้ใครนั่นก็คือต้องดูเสียก่อนว่าคนผู้นั้นเป็นเช่นไรเพราะเกี่ยวโยงกับการสร้างไม้ครูนะครับ ไม้ครูของหลวงปู่นั้นมีคุณวิเศษครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้นะครับ ไล่ตั้งแต่คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดมหาเสน่ห์เจริญรุ่งเรืองป้องกันสัตว์ร้าย อาถรรพ์เสนียดจันไรสารพัดนะครับถือว่าครอบจักรวาลนะครับ สำหรับคุณวิเศษนะครับ และมีคาถาที่ใช้บูชาไว้ สำหรับกำกับไม้ครูของหลวงปู่ดังนี้นะครับก็คือ อมีคาถาที่ใช้บูชาไม้ครูของหลวงปู่นะครับ เริ่มตั้งแต่ตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วระลึกถึงหลวงปู่ภูแล้วท่องคาถาว่าคเตสิคเตสิ กิงกระนังกิงกระนังอหังปิตตังชานามิชานามิ สี่คนเดินหน้าห้าคนเดินหลัง โอมกรังกรัง เดินภาวนาไปเรื่อยๆนะครับก็คือให้ท่องบทคาถาบทนี้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผู้บูชาไม้ครูของหลวงปู่ภูไม่ควรลืม นั่นก็คือ ทุกวันเสาร์หรือวันอังคาร ให้นำเอาหมูนอนตองนะครับวางเลยชายคาบ้านแล้วบนเอาเถิด เทวดาที่รักษาองค์ไม้ครูจะออกมาหากสำเร็จดังที่บนไว้ก็ขอให้ทำอย่างที่บนไว้พร้อมกับอุทิศส่วนกุศลให้กับหลวงปู่ภู ให้รุกเทวดาที่รักษาองค์ไม้ครู และผู้ร่วมสร้างทั้งหมดด้วยนะครับนะสำหรับการ บนขออะไรนะครับก็อย่างที่บอกนะครับไม้ครูของหลวงปู่ภูวัดอินทร์นะครับถือว่าเป็นของดีของวิเศษ ที่ทุกคนนั้นต้องการนะครับ อยากหามาไว้ครอบครองนะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่นำมาฝากกันสำหรับเครื่องรางของขลังในวันนี้นั่นก็คือไม้ครูหลวงปู่ภูวัดอินทร์นั่นเองนะครับเป็นเครื่องรางของขลังที่ถือว่าสุดยอดนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับฝากกดติดตามไปด้วยกับช่องโอมเพียงนะครับจะได้ นำเรื่องหรือหลายเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังและอีกหลายๆเรื่องราวนะครับที่นำมาเสนอมาบอกมาเล่าพูดให้กับพี่ๆทุกคนได้รับฟังรับทราบนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับเหนือสิ่งอื่นใดก็อย่างที่บอกนะครับหมั่นทำความดีสร้างบารมีให้แก่ตัวเองถือว่าดีที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกคนนะครับฝากกดติดตามไปด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ